บ่ได้ลงมาเกลือสองสามมื้อเลย ลูกเพิ่นละเขาจับออกไปละเบาบางเลยเนาะ เขาจับแยกรถ
ยัดไปเลยสอดขัว
ห้องเขาจ้อยแล้วเนาะลูกกินนมหลาย ลูกแห่นนมหลายขนาดจับลูกไปนั่นเลยนี่ ไปไปลีกลีกลีกหมูเอ้ยเอาไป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  ยังเหลือสักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพื่อนหกว่ะ
หนึ่งสอง
เอาไปไปงัดคอเข้าไปซื้ออันนี้เอาเอาเอา แล้วเลยว่าเข้ามาเกลือไก่ จังน้อยก็พากันเอขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยยานหลุดเหยียบดิ ทั้งไก่ทั้งหมูบัดนี้เอา เอาเอาเอารถเหยียบรถเหยียบโอ้ยแล่นเข้าบักคิงรถแน่เนาะ ถือบักคิงรถก็คักรถบัดนี้ ลูกเพิ่นจะเหลือสักตัวอยู่ทุ่งนาเขาจับแยกเลย มันแห่นนมแม่หลายแล้วจับแยก ยังเหลือสักตัวหมูน้อยทุ่งนาอะไรว่าเจ็ดบ่ บ่รู้หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขึ้นหกตัวองใด อุ้ยเพื่อนเพื่อนสิบสามบ่ โอ้สิแม่นไอ้แล้วเอาเอาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งบ่ มื้อนั้นคือเห็นว่าเอาว่าเอาเข้าห้องแอร์นำตัวหนึ่งนะ เอาเอาพากันยานบักอื้อกันบัดนี้เอาเอา อัน เฮาเมื่อเท่าไหร่นะแปดบ่แล้วเมื่ออีกสี่เป็นสิบสองเอาเมื่ออีกตัวหนึ่งเป็นสิบสามสิบสามตัวนี้มันเหลือหกก็แม่นเลย อืม เดี๋ยวนี้ก็บ่ไปตักหำเอามันใหม่เต็ก เอาเอามาอย่างนอตาแตกเอาถัง หมดแล้วซ่านเสียวหำมาใส่ มักเออต้มมักเออ
เบิ่งเด้อไม่แทบรอ
เออเออคบหมูน้อยละเจ็บมื้อนี้ อืม บักใดคบหมูน้อยเจ็บแน่นอนละค้อนแล้วละมื้อนี้ อืมมึงเฮ็ดได้เฮ็ดหมูน้อยเด้อนี่เด้อ อืม บักนี้ละเฮ็ดให้หมูพิการนี่พ่อมันนี่บักหำดำนี่ระวังให้มันดีๆยันหำแตกนะ คบหมูน้อยจนเป็นพิการนี่ หยุดนี่กินนี่ผู้เดียวนี่เออกินนี่แล้วห้ามไปใช้อ่านไปอีกแล้ว คบ คบหมูน้อยอยากคบหมูน้อย แม่นไผคบหมูมีปัญหาระวังมันนี่ค้อนหำหัวแท้แหละ อืมกินอยู่ผู้เดียว อีกแล้วบ่ ห้ามคบหมูน้อยเด้อเด้อเด้อขอนเด้อ หมูน้อยเขาบ่ได้กินน้ำเขา สิได้จับขึ้นไปเทิงนั่นแหละ ขึ้นอยู่เทิงแต่เมื่อมันนั่นเลย อยู่ทางกิน นี่เด้อหำดำเด้อนี่เด้อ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 คบหมูน้อยเด้อ ตัวใดคบหมูน้อยระวังมื้อนี้ เอ้าเขาเหยียบหมูน้อยบัดนี้เอ้าเอ้าเอ้าเขาเหยียบมุ่นหมดบัดนี้ หมูน้อยสิไปกินค่ะบ่ขึ้นไปเทิงเนาะเลย คบหมู คบหมู กูสิเอาหำมึงแล้วนี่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 บ่หำมึงนี่แตกแน่นอนแล้วหาคบหมูน่ะ อืมอืมบักนี้แล้วนี่มาหำดำนี่มึงระวังมานี่นะเออได้จี้หำอยู่ตลอดเลยคบหมูน้อยแล้วเจ็บแน่แน่แน่ อืม เลี้ยงหมูมาจังแม่นจักปีแต่แต่เอาบักพ่อพันธุ์ตัวนี้มาโลด
ไล่เลยให้หมูน้อยกินทำ ไล่รถหมูทึกนั่นมา
คบฮอดลูกผู้เจ้า หมูเขาบ่เคยคบลูกจักเทื่อแต่เลี้ยงมาหมูเถิกก็ได้มีแต่เพิ่นนี่แหละเอาพ่อพันธุ์มา มันบ่แม่นหมูป่าหมูตัวนั้นมันเป็นหมู สามสายเลือดหมูเมยซานบ่เล็ก อืม ดูล็อกผสมแนะดูล็อกซอส มืดเลยบัดนี้ มืดไวเลยเด้ มืดค่ำไวจะได้หน้าหนาวเข้ามาเลย ส่ำนี้ละมื้อนี้ก็ได้บุญหุ่งเลยมืดเลย